อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ องค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ เราได้เข้ามาพบกันเช่นเคยนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะ สงบจิตสงบใจที่จะเข้ามาฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าทุกๆวัน เพื่อ เตือนและสั่งสอนพวกเราให้ เห็นความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงห่วงใยพวกเรา ในเช้าวันนี้วันที่สองสิงหาคม พระองค์ทรงตรัสว่าจงนำเอาเวลาของเจ้ามาถวายเป็นเครื่องบูชาแต่เรา เวลาเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายนี้ ลูกของเราน้อยคนนักที่จะเลือกใช้เวลาอันมีค่าเพื่อพูดคุยกับเรา แต่สำหรับผู้ที่ได้เลือกเอาสิ่งดีนี้ เขาก็จะได้รับพระพร ซึ่งหลั่งไหลออกมาจากเรา ราวกับแม่น้ำที่มีน้ำดำรงอยู่ ชีวิต ขออภัยนะคะ เหมือนกับแม่น้ำ มีแม่น้ำดำรงชีวิต เมื่อ เจ้าเข้ามาใช้เวลาด้วยกันกับเรา เราเองก็เต็มล้นไปด้วยความปลื้มปิติ เช่นเดียวกัน ลูกเอ๋ย สิ่งนี้เป็นความล้ำลึกเกินที่เจ้าจะเข้าใจ และอย่างรู้ได้ ดังนั้นแทนที่จะพยายามทำความเข้าใจในความล้ำลึกนี้ จงถวายเกียรติแต่เรา ด้วยการมีความชื่นชมยินดีในเรา จงยินดีในเราตั้งแต่นี้และตลอดไป อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำสดุดีบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ หก พระเจ้าข้า พระเจ้าทรงโปรดให้ท่านรับพระพรเป็นนิจ และทรงกระทำให้ท่านยินดีปรีดาต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ยอห์นบทที่เจ็ดข้อสามสิบแปด ผู้ที่วางใจในเราตามที่มีคำเขียนไว้แล้วว่า แม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิตจะไหลออกมา จากภายในผู้นั้น สดุดีบทที่ร้อยสามข้อสิบเอ็ด เพราะว่าฟ้าสวรรค์สูงเหนือแผ่นดินเท่าใด ความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อบรรดาคนที่เกรงกลัวพระองค์ก็ใหญ่ ยิ่งเท่านั้น อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักและห่วงใยลูก ทุกๆคนมาก พระองค์ทรงตรัสว่าไม่ต้อง ไปคิดถึงอะไรที่จะเกิดขึ้น ขอให้มอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับพระองค์ และพระองค์จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ พระองค์ทรงรักพวกเราทุกคนมาก ขอให้ พวกเราทุกคนที่จะเชื่อและเดินตามทางของพระองค์ ที่พระองค์ทรงนำอยู่ตลอดเวลา พระองค์รักและห่วงใยไม่เคยทอดทิ้ง ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงรักและห่วงใยคอยตักเตือนสั่งสอนเราทุกๆวัน ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าสำหรับวันนี้ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกคนนะคะ แม่หนูก็จะขอ อ่าน สดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ให้พี่น้องได้ฟังซึ่งแม่หนูจะอ่านทุกวัน เป็นการที่พระองค์ทรงปกป้องเราในทุกสถานการณ์ต่างๆ พระองค์ ทรงตรัสว่า พึ่งในร่มเงาของพระมหิทธานุภาพ ข้าพเจ้าผู้ที่อาศัยอยู่ณที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด ผู้อยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ข้าพเจ้าจะทูลพระเจ้าว่าที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ และป้อมปราการของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ เพราะพระองค์จะทรงช่วยกู้ตัวข้าพเจ้าจากกับของพานนก และจากโรคภัยอย่างร้ายแรงนั้น พระองค์จะทรงปกข้าพเจ้าไว้ด้วยปีกของพระองค์ และข้าพเจ้าจะลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์ ความสัตย์สุจริตของพระองค์เป็นโล่และเป็นดั้ง ข้าพเจ้าจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืน หรือกลัวลูกธนูที่ปลิวไปในกลางวัน หรือโรคภัยที่ไล่มาในความมืด หรือโรคซึ่งทำลายในเที่ยงวัน พันคนจะล้มลงอยู่ข้างๆข้าพเจ้า หมื่นคนที่มือขวาของข้าพเจ้า แต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะมองดูด้วยตาเท่านั้น และเห็นการตอบแทนแก่คนอธรรม เพราะข้าพเจ้าได้กระทำให้พระเจ้าผู้เป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้า คือองค์ผู้สูงสุดเป็นที่อยู่ของข้าพเจ้า ไม่มีการร้ายใดๆจะตกมาบนข้าพเจ้า ไม่มีภัยมาใกล้เต็นท์หรือบ้านของข้าพเจ้า เพราะพระองค์จะทรงรับสั่งเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ในเรื่องข้าพเจ้าให้ระมัดระวังข้าพเจ้า ใน ทางทั้งปวงของข้าพเจ้า เขาทั้งหลายจะเอามือประคองชูข้าพเจ้าไว้ เกรงว่าเท้าของข้าพเจ้าจะกระแทกหิน ข้าพเจ้าจะเหยียบสิงห์และงูเห่า ข้าพเจ้าจะย่ำสิงห์หนุ่มและงู เพราะเขาผูกพันกับเราด้วยความรัก เราจะช่วยกู้เขา เราจะป้องกันเขาไว้ เพราะเขารู้จักนามของเรา เมื่อเขาร้องทูลเรา เราจะตอบเขา เราจะอยู่กับเขาในยามลำบาก เราจะช่วยเขาให้พ้น และให้เกียรติเขา เราจะให้เขาอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาว และสำแดงความรอดของเราแก่เขา อาเมนค่ะ พระบิดาได้ทรงห่วงใยเราทุก สิ่งทุกอย่าง คอยปกป้องเราตาม ตามพระคัมภีร์ในสดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด นะฮะ ก็ขอให้พวกเราได้ไปอ่าน ทบทวน แม่หนูขอ ให้พวกเราทุกคนได้อ่านในทุกๆวันนะฮะ เพราะว่า เป็นการที่พระองค์ได้ทรงตรัสที่จะปกป้องคุ้มครองเราเหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมด พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตารักและปกป้องคุ้มครองลูกทุกคนให้มีความสุขตลอดมามีกินมีใช้ไม่อดอยากและหลุดพ้นจากการเจ็บไข้ได้ป่วย ตามที่พระคัมภีร์ได้ตรัสไว้ในข้อ สามเก้าสิบเอ็ดนี้นะคะ ทุกคนก็ได้เห็นว่าพระเจ้านั้นรักเราห่วงใยเราไม่ทอดทิ้งเราค่ะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนขอบพระคุณพระเจ้าค่ะ พระบิดาเจ้าข้าลูกขอกราบขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงนำในชีวิตของลูกและทุกคนในครอบครัวแต่ละคน ลูกขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ